ไปค่ะน้องๆวันนี้ง่วงจัดแล้วง่วงจัดแล้วเร็วๆเลยเนาะ ทำเร็วๆเลยเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง วันนี้ดาวีเราไม่เข้านะคะขอโทษด้วย ดาวีแล้วก็ ลาวกาชาดเนาะ โอ้ยไม่เข้าก็ไม่เข้าทั้งสองแต่สามรัฐนี่เพียงป้างเลย สุดยอด เนาะแล้วใครจะไปรู้อันไหนเข้าไม่เข้านะคะน้องๆเนาะ เราก็จิ้มไปมั่วแล้วก็ ลุ้นไปมั่ว นะคะ ง่วงสุดแล้วลืมตาไม่ขึ้นละ ขอลงก่อนยังไงอะ เพราะยังไงก็เสร็จยังเหลืออีกชุดหนึ่งนะว่าจะทำแยกชุดห้าง ปกติ หรือว่าจะไปลุ้นบีด้วยก็นึกไม่ออกเนาะ นั่นแหละชุดเด่นของเราวันพรุ่งนี้เนาะ รวมทั้งหมดเลยนะทุกหวยทุกอะไร ลุ้นได้ทุกหุ้นทุกหวย ทุกชนิด มีแต่ตัวเดิมๆมาก็ไม่ชอบเท่าไหร่แต่ที่ออกก็ออกเดิมๆนั่นแหละค่ะเนาะ ไม่เห็นออกตัวใหม่ๆนั่นเลย ทำได้ตัวเดิมก็ออกแต่ตัวเดิม ก็ดีเนาะ ใช่ไหมคะ ถ้ามันเข้ามั่งอะไรเงี้ย3ตัวนะเข้ายากนะ แล้วเราจะไปตามทุกหน่วยทุกหุ้นมันก็ กว่าจะได้คืนมาเนาะ ถ้าสมมติว่าหมดไปแล้ว500ได้ไอ้นั่นก็ได้กำไรอยู่นะได้ครึ่งหนึ่งไหมไม่ถึง นะคะ งั้นก็ดูเป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะ ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องอะไรลุ้นเฉยๆนะคะ ถ้าปังวันไหนค่อยว่ากันต่อ เอาเลขไหลก็แล้วกันนะ หรือจะลาวสตาร์ก็ได้นะลาวสตาร์ก็ได้เหมือนกันนะ สวยเหมือนกันนะนี่28เลยดิ02158สวยด้วย นะคะโอเค ประมาณนี้นะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะรวยๆปังๆค่ะสวัสดีค่ะ